สิบ คนของดาราที่เป็นคนอีสานค่ะ ภาคอีสานเนี่ยเป็นภูมิลำเนาที่มีผู้ชายและหน้าตาดีเยอะมากๆเลยละค่ะ บ้านอยู่ทางฝั่งของทางภาคอีสาน แถมบางคนเนี่ยโกอินเตอร์ไปดังไกลถึงต่างประเทศกันเลย วันนี้จะพาทุกท่านนะคะมาชม สิบ ดาราคนอีสาน ฝั่งผู้ชายให้ทุกท่านได้ส่องกันชัดๆ มาเริ่มจากอันดับ สิบ หนุ่มบิ๊กเอ็ม เป็นหนุ่มจากขอนแก่นค่ะ ต้องยอมรับว่าขอนแก่นเป็นเมืองของคนหน้าตาจริงๆ ดารามาดเข้มกล้ามใหญ่อย่างบิ๊กเอ็มก็มาจากขอนแก่นเหมือนกัน แม่ต้องบอกว่าดูดีจริงๆค่ะ ถัดมาอันดับที่เก้าหนุ่มแบงค์ทิติก็มาจากขอนแก่นค่ะ ยิ่งโตยิ่งหล่อจริงๆนะคะสำหรับหนุ่มแบงค์ทิติ หนุ่มหล่อหน้าใสจากซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่น เป็นหนุ่มขอนแก่นที่ส่งเข้าประกวดแล้วก็ผ่านเข้ามาอยู่ในแวดวงของวงการหน้าตาดีมากๆค่ะ ถัดมาอันดับที่แปด เต๋าเศรษฐพงศ์เป็นหนุ่มจากกาฬสินธุ์ค่ะ หนุ่มกาฬสินธุ์ที่ออกมาตามหาความฝันด้วยการประกวดร้องเพลงเวที เอ เอฟ ด้วยความหล่อของเขาทำให้มีโอกาสแสดงซีรีส์มากมาย แล้วก็ดังไกลไปถึงต่างประเทศโน้นเลย ถัดมาอันดับเจ็ด หนุ่มนิววงศกรมาจากนครราชสีมาด้านพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างนิววงศกรแจ้งเกิดจากภาษาจากละครกาสานาคา ที่เป็นชาวอีสานเหมือนกันค่ะ บ้านของเขาก็อยู่โคราชนี่เอง ถัดไปอันดับที่หกหนุ่มฤทธิ์เรืองฤทธิ์มาจากร้อยเอ็ดค่ะ เห็นหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์หน้าใสสไตล์โอป้าแบบนี้ต้องบอกเลยนะคะ เขาเป็นคนอีสานจ้า โดยมีบ้านเกิดอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด และเป็นตัวแทนทางภาคอีสานจากเวทีเดอะสตาร์ ถัดมาอันดับที่ห้าหนุ่มโตโน่ภาคิน เป็นหนุ่มจากขอนแก่นค่ะ หนุ่มขอนแก่นหน้าตาหน้าใส โตโน่ภาคิน ตัวแทนภาคอีสาน จากเวทีประกวดร้องเพลงเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวด้วยความหล่อและความบ้านๆในตัวเขาทำให้มีแฟนคลับติดตามจำนวนมาก ถัดมาอันดับที่สี่หนุ่มไม้ภัทรเดชมาจากขอนแก่น ถือได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มที่เป็นขวัญใจชาวอีสาน และก็มีผลงานให้ติดตามอย่างมากมายแถมล่าสุดเนี่ยไปโชว์ว่าวอีสานกันอย่างคล่องปือในละครเรื่องนายหอยทมิฬอีกด้วย ทำให้ใจแฟนๆไปเต็มๆเลย ถัดมาอันดับสามหนุ่มเต้ยพงศกร หนุ่มอำนาจเจริญค่ะ หน้าใสที่ชนะการประกวด The Idol Project สอง พร้อมไม่ละทิ้งความฝันทำให้วันนี้หนุ่มเต้ยเอง กลายเป็นพระเอกแถวหน้าของเมืองไทยไปแล้ว อันดับสองหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์มาจากขอนแก่นค่ะได้พระเอกหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์เองเนี่ยส่งตรงมาจากขอนแก่นเลยล่ะค่ะ หล่อมาดเข้มสมกับเป็นหนุ่มขวัญใจสาวๆ ต้องบอกว่าดูดีมากๆ และอันดับหนึ่งต้องณเดชน์คูกิมิยะค่ะ เป็นหนุ่มมาจากขอนแก่น หนุ่มเบอร์แรงสำหรับขอนแก่น หนุ่มคนนี้เนี่ยก็ชื่อว่าณเดชน์คูกิมิยะ ล่าสุดติดอันดับ เจ็ดสิบเก้า ของหนุ่มหน้าหล่อที่สุดในโลกปี สองพันสิบเจ็ด อีกด้วยนะคะ ธรรมดาที่ไหนล่ะคะ ต้องบอกว่าคนอีสานเนี่ยเขาไม่ธรรมดาจริงๆเลยค่ะ